สวัสดีครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับซุมซุมนะครับ และวันนี้ครับผมเราก็จะมารีวิวช้างใส่ถ่านเดินได้ครับผมอะ แต่อันนี้จะไม่ใช่ช้างธรรมดาครับผมอันนี้จะเป็นช้าง mammoth ครับผมอะ นี่ครับผม ใช้ชื่อว่า Animal World Animal World Mammoth ครับผมอะ นี่ครับผมด้านข้างก็จะเป็นวิธีเล่นครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ก็จะมีอยู่สองสีครับผมครับสีเทากับสีน้ำตาล แต่ตอนนี้ผมได้สีเทามาครับผมฮะ อันนี้ใช้ถ่าน สอง เอ สาม ก้อนครับผมฮะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกันเลย นี่ในซื้อก็ประมาณนี้ครับผมฮะ อ๋อมันต้องดึงตัว ดึงตัวออกมา นี่ครับผมตัวช้าง mammoth ก็ประมาณนี้ครับผมฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย รายละเอียดก็เหมือนช้าง mammoth ของจริงเลยครับผมฮะ นี่ตรงงาก็จะเป็นยางยางใสๆครับผมฮะ นี่หางก็เป็นยางใสๆครับผมฮะ ก็จะมีขนเต็มตัวเหมือน mammoth เลยครับผมฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะใส่ถ่านกันเลย อีนี่ครับผมอันนี้ใช้ถ่าน สอง เอ สาม ก้อนครับผมฮะ นี่ครับผม นี่ไซส์กลาง ไซส์กลางอยู่ครับผมฮะ จะดูตัวเล็กนิดนึงครับผมฮะ นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดสวิตช์ให้ดูก่อนนะครับผมฮะ นี่เสียงก็ดังเหมือนกันเลยครับผมฮะ นี่ที่ตาก็มีไฟครับผม ที่งาก็มีไฟ หางก็มีไฟครับผมฮะ ก็เดินได้ก็เดินได้พอดีพอดีครับไม่ถึงกับเร็วมากแล้วก็ไม่ช้าไม่ช้ามากครับผมฮะ แต่เดินแต่ท่าเดินก็เหมือน mammoth ของจริงเลยครับผมฮะ นี่ครับผม ก็จะเดินโยกหัวโยกหัวโยกหัวขึ้นโยกหัวลงครับผมฮะ ก็หาซื้อกันได้ที่ร้านของเล่นครับผม Shopee อาจไม่มีครับผม มีแต่ช้างธรรมดา เสียงก็ประมาณแบบช้างช้างธรรมช้างทั่วๆไปนี่แหละครับ ดูครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย